วันนี้อย่างแรงแสนรูปภาคฤดูร้อนพามาที่จังหวัดมหาสารคาม แดนดินถิ่นอีสานบ้านเฮา ที่นี่เขาคึกคักไม่แพ้ที่ใด ในการทำหน้าที่แจ้งข่าวบุญข่าวสว่าง เชิญชวนชายแมนๆให้มาร่วมอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน ที่ใกล้จะมาถึงทุกขณะ ว่าแล้วจะรอช้าอยู่ใย เราไปตามติดยอดกัลยาณมิตรที่นี่ เขาทำหน้าที่เพื่อพิชิตยอดแสนกันดีกว่าค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคาม เปิดศูนย์อบรมประจำจังหวัด ห้า ศูนย์อบรม ตั้งอยู่ที่วัดท่างาม อำเภอเมืองมหาสารคาม วัดโพสีสว่าง อำเภอเชียงยืน วัดราชสังคม อำเภอเชียงยืน วัดพยัคฆภูมิวราราม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และวัดมหาชัย อำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ ก่อนออกไปแจ้งข่าวดีให้คนในพื้นที่ได้รับทราบ กัลยาณมิตรจังหวัดมหาสารคาม ได้มาร่วมรับฟังข้อมูลสำคัญ ประกอบการทำหน้าที่ชวนบวช ในงานสัมมนาชวนบวช ที่จัดขึ้นภายในวัดมหาชัย พระอารามหลวง นับว่าเป็นการรวมพลังครั้งใหญ่ของลูกพระธรรมจังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่จะแยกย้ายไปทำหน้าที่เพื่อกอบกู้พระพุทธศาสนาค่ะ
เป่าปีตีของยำกองศึกรบมานพชายไทยพอแสนปลื้มใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวา สร้างบุญกันไว้สุขใจเตียงโนจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทย
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับผมอยากให้ชายไทยทุกคนที่ ที่ที่มีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยกำลังหลงผิด นะอาจจะหลงผิดในการเล่นการพนันหลงผิดในการยาเสพติดหลงผิดในการไม่ตั้งใจเรียนหลงผิดในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยเรียนเนี่ยหันกลับเข้ามาแล้วมาฟังโครงการนี้มาเรียนรู้โครงการนี้ผมเชื่อแน่ว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเยาวชนนะและเป็นประโยชน์สำหรับครอบครัวและเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติ ถ้าประเทศไทยเรามีคนที่อยู่ในศีลในธรรมมาก จะทำให้ประเทศของเราเนี่ย ในอาเซียนนะต่อไปเนี่ยเราจะอยู่อาเซียนนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราจะเราจะเป็นประโยชน์เราจะเป็นลักษณะเด่นเลยว่าชาติไทยเรานั้น มีธรรมะมีศีลธรรมมีศาสนา เชิญชวนครับ นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ครูบาอาจารย์ครับอาจารย์ในโรงเรียนอาจารย์ในวิทยาลัยอาจารย์ในสถาบันอาจารย์ในมหาวิทยาลัย มีโครงการนี้นะครับ ช่วยกันรณรงค์ให้ประเทศชาติโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ย เป็นประเทศของพุทธศาสนา ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเด็กไทยเราเยาวชนเราจะหลงผิดไปในทางที่เสื่อมเสียนะครับมาเถอะครับผมคนหนึ่งที่เต็มใจและก็มองเห็นความสำคัญของโครงการบวชในครั้งนี้ครับ
ในแต่ละครั้งของการออกทำหน้าที่ชวนบวช กัลยาณมิตรเมืองมหาสารคาม จะแท็กทีมเดินแจ้งข่าวดี เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน ให้ข่าวนี้เข้าไปอยู่ในใจของผู้คนที่ได้ยินได้ฟังค่ะ นอกจากอุบาสกอุบาสิกา เด็กดีวีสตาร์ชาวมหาสารคาม ก็ไม่ยอมพลาดบุญใหญ่ ได้เข้ามารวมพลังเป็นเรี่ยวแรงสำคัญ ในการออกทำหน้าที่ไปพร้อมกันค่ะ ทุกก้าวที่ย่ำออกไปทำหน้าที่ ทุกถ้อยคำที่แจ้งข่าวดีให้ผู้คนได้รับทราบ กัลยาณมิตรคือผู้จุดประกายความสว่างไสวให้เกิดขึ้นในใจของผู้คนค่ะ จากผู้ที่ไม่รู้เป้าหมายในชีวิต เมื่อออกบวช เขาย่อมทราบเป้าหมายที่ชัดเจนในการเกิดเป็นมนุษย์ จากที่เคยเกเรประพฤติมิชอบ เมื่อออกบวชย่อมได้ทดแทนพระคุณบิดามารดา และได้ปรับเปลี่ยนตนให้เป็นคนดีของสังคมค่ะ
ก็คือเป็นโครงการที่ ที่ดีนะครับ มีญาติหลายคนนะครับมี บุคลากรหลายคนแล้วก็มีญาติธรรมหลายคน ได้ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในในวัยกลางคน ก็ สอบถามแล้วก็สืบค้นดูนะครับว่าเป็นโครงการที่ดี ได้รับ เมตตานะครับจากพระอาจารย์หลายคน ที่ที่ทราบมา บวชแล้วก็ยังยังไม่สึกนะครับตอนนี้ก็ยังจำจำวัดอยู่ในท้องถิ่นอยู่ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับที่สนใจให้มาร่วมโครงการนี้ นะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับ มองแล้วไม่มีจุดใดที่พวกเราจะต้องปฏิเสธ หากมีความพร้อมนะครับโดยเฉพาะ ลูกผู้ชายที่ ยังไม่เคย บวชในชีวิตสักครั้งหนึ่งนะครับอาจจะ อาจจะเป็นช่วงสั้นๆแต่จะมีความหมายต่อชีวิต อันนี้ก็ ขอสนับสนุนโครงการนี้ครับ
มิใช่ผู้ใจที่มีบุญหนึ่งคนก็ยังมีอีกแสนคนที่ตั้งใจบวชต่อไป ขนาดเมืองนอกก็บินมาเพราะของเด็กดีวีสตาร์ผู้นำบุญมาบวชกันเหมือนเคยมีได้บุญนาถ้าไม่บวชครานี้ลองชวนเพื่อนๆดูสิว่ามาบวชกี่มากน้อยหรือจะชวนพี่น้าอาอยากได้บุญเรีบเข้ามาไม่รอช้าเรื่องบุญรีบทำ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะ ออกมาทำหน้าที่เชิญชวนชายแมนๆบวชในโครงการบวชเข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยนะคะ พวกเรารู้สึกแบบปลื้มใจมากเลยนะคะ ที่ได้ออกทำหน้าที่นี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ชายแมนๆนะคะ เข้ามาบวชในโครงการนี้ จะได้ทำให้จังหวัดมหาสารคามของเรา แล้วก็ ทั้งประเทศไทยเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แผ่นดินที่สว่างไสวด้วย ผ้าสีเหลืองสีเหลืองทองของ ของของพระนะคะ ของบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็แบบสามารถชวนชายแมนๆมาบวชได้ก็รู้สึกปลื้มใจมากๆเลยนะคะ
พวกเรานะคะอุบาสิกาแก้วอะค่ะ เป็นผู้ที่มีบุญมากนะคะในการที่จะชักชวนผู้ชายแมนๆมาร่วมบวชโครงการพระแสนนะคะโครงการนี้นะคะถือว่าพวกเรามีบุญมากนะคะ เพราะว่าพวกเราอุบาสิกานี้ไม่สามารถที่จะรับบุญบวชได้ใช่ไหมคะแต่พวกเราสามารถที่จะชักชวนผู้ชายแมนๆนะคะให้มาบวชเพื่อที่จะ ต่ออายุของพระพุทธศาสนานะคะให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปอะค่ะรู้สึกภูมิใจมากนะคะที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเล่งสร้างบุญเอาชีวิตเป็นเดิมพันสู่เป้าหมายเราเป็นชายบวชได้ก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เราเป็นคนมีชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาพระธรรมและสร้างบุญโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือบุญนั้นอยู่ที่ใครจะสร้างบุญด้วยตน
บวชทดแทนพ่อแม่นะครับ ซึ่งผม เคยทำอะไรไม่ดีให้ แล้วก็ผมอยากจะ บวชให้ท่าน เพราะว่าท่านคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับผมครับ
ทำบุญให้พ่อกับแม่ครับกับญาติญาติทางบ้านด้วยครับ แล้วก็ให้ตัวผมเองด้วยครับผม คือคิดว่าพ่อแม่บอกว่าอยากอยากจะให้บวชตั้งนานแล้วครับแต่แบบยังไม่มีโอกาสครับผมก็เออมีมีคนมายื่นโอกาสให้แบบนี้ก็เลยตัดสินใจลองบวชดูครับผม
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับเกิดมาเป็นผู้ชายครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็อยากจะบวชให้พ่อให้แม่นะครับที่เป็นที่มีบุญคุณแก่เราให้เราเกิดมานะครับ ก็อยาก ให้พ่อแม่มีบุญมีกุศลนะครับ ก็ มีความภาคภูมิใจครับ
สำหรับโครงการบวชพระหนึ่งแสนรูปเนี่ย ผมถือว่าเป็นโครงการที่ คือมันเป็นโครงการของ พุทธศาสนาระดับโลกในความเชื่อส่วนตัวก็เป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าคิดถ้าคิดระดับประเทศเนี่ยก็คงไม่มีแรงบันดาลใจแต่ผมเชื่อว่าคนคนที่คิดนี่ก็คือ มันเป็นลักษณะว่ามันต้องพลิก พลิกพุทธศาสนา ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองน่าจะเป็นแบบนั้นด้วย วิแสนรูปเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการบวชล้านรูปแล้วก็ น่าจะไปทั่วโลก เพราะว่าพระเนี่ย จะเป็นตัวแทนของ ของพุทธศาสนาที่แท้จริง
กัลยาณมิตรทุกท่านล้วนทำหน้าที่ด้วยใจเกินร้อย เพราะรู้ดีว่าการที่ชายแมนๆได้ตัดสินใจออกบวชจะสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนา และได้สร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเมื่อคนในสังคมตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม รู้ผิดชอบชั่วดีและการให้อภัย สังคมย่อมน่าอยู่และบังเกิดความสงบสุข การบวชจึงสร้างคุณอเนกอนันต์ทั้งต่อตัวผู้บวช ครอบครัว สังคมและพระพุทธศาสนา รู้อย่างนี้แล้วอย่าปล่อยเวลาอันมีค่าให้ผ่านไปเลยนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วออกไปลุยทำหน้าที่ชวนบวชกันดีกว่าค่ะ
ฉันก็อยากที่จะชักชวนนะคะ กัลยาณมิตรนะคะทั่วโลกนะคะทั่วประเทศไทยของเรานะคะให้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนพุทธบุตรผู้ชายแมนๆมาบวชนะคะถือว่าเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะหน้าที่ตรงนี้สำคัญมากอะค่ะ
นำบุญลูกพระธรรมทั่วโลกนะคะให้มาออกออกมาทำหน้าที่ผู้นำบุญนะคะเชิญชวนชายแมนๆมาบวชนะคะให้มารวมตัวกันให้เป็นพลังนะคะอยู่คนเดียวไม่มีพลังนะคะต้องมารวมกลุ่มเหมือนพวกเรานี้นะคะให้รวมพลังกันเชิญชวนชายแมนๆแล้วจะทำให้มีพลังในการชวนแล้วแบบคนจะสมัครบวชง่ายมากเลยค่ะให้มารวมพลังกันเยอะๆนะคะแล้วก็ออกทำหน้าที่เชิญชวนชายแมนๆมาบวชนะคะให้แบบโครงการแต่ละศูนย์แต่ละอำเภอทั่วประเทศนี้ค่ะแบบบรรลุเป้าหมายทุกศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ
ผลบุญสุขนิรันดร์ มีชีวิตเกิดมาสร้างผลบุญเท่านั้นมาบวชการสร้างแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือบุญนั้นอยู่ที่ใครจะสร้างบุญด้วยตนเองโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือบุญนั้นอยู่ที่ใครจะสร้างบุญด้วยตนเอง บวชฟรีๆแมนแมนแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยออกมาบวชกันเถอะครับพี่น้อง